สบายดีท่านผู้ชม ตอนนี้ข้าพเจ้ามาอยู่เนาะ อันนี้สิแนะนำเนาะ ห้างแห่งหนึ่งชื่อว่าฮาร์เบอร์พัทยาเนาะ อันนี้สำหรับ บรรดาลูกๆ เนาะ หลานๆ เนาะ ลูกหลาน หรือว่า เด็กน้อยเนาะ อายุตั้งแต่พุ้นละ 2 ปีจนถึง 18 19 ปีพุ้นละ อยากมาหลิ้น เนาะ อยากมาหลิ้นแบบอันนั้น สารพัดเครื่องหลิ้นเนาะ หลิ้นได้หลายๆ แบบ เลือกหลิ้น เลือกหลิ้นเนาะ นับตั้งแต่อยู่ มันมีอยู่ ประมาณ เจ็ดชั้นเนาะ ชั้นที่ 7 แม่นบ่อนหลิ้น เด็กน้อยอายุประมาณ 4-5 ปีเนาะ ชั้นที่ 6 ก็อายุประมาณ 2-3 ปี แล้วก็ชั้นที่ 5 เนาะ ก็มาหลิ้นหั้นนะ อันนี้ ชั้นที่ 4 ที่ 3 ก็แม่น บ่อนหลิ้นสำหรับ เยาวชนเด้อ เด้อ อันนี้แม่นชั้นที่ 5 เนาะ 3 สำหรับเยาวชน สำหรับเยาวชนที่ว่าหลิ้น อันกำลังนิยม กำลังฮิต กำลังนิยมกันเนาะ กำลังฮิต กำลังนิยมหลิ้นสเก็ตบอร์ด แล้วก็ อัน สเก็ตอันบอร์ด แล้วก็สเก็ตอัน สเก็ตล้อเนาะ สเก็ตบอร์ด แล้วสเก็ตล้อ อันนี้ข้าพเจ้าหากเว้า บ่ถูกต้องก็ขอโทษขออภัยนำเด้อ อันนี้นี่แม่นว่า เบิ่งตามตัวจริง ก็สำหรับผู้ที่ว่า ก็ มักอยากให้ลูกเนาะ เวลาไปเที่ยวไปหยังมาเนาะ อยากให้ พอเด็กน้อยเขาก็ต้องมีแอคทิวิตี้ตลอดเนาะ เขาต้องมีแอคทิวิตี้ตลอด หมายถึงว่า เขาต้องเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเนาะ บ่แม่นคือเฮาผู้ใหญ่ต้องนอน ต้องพัก ต้องผ่อน บ่แม่น เขานอนกลางคืนแล้วหั้นนะ เนาะ คืนเขานอนมื้อเช้าแล้ว มื้อเว็นเขาต้องแอคทิวิตี้ หมายถึงต้องมีกิจกรรมให้เขาหลิ้นอยู่ตลอด ตอนนี้ก็มีบางอันก็เป็น กีฬาที่ว่าให้หลิ้นได้เนาะ ก็บ่แม่นครบหมดทุก อันเนาะ กีฬาที่สามารถให้หลิ้นได้ นี่บางอย่าง บางอย่างก็หลิ้นบ่ได้เนาะ จึงค่อยว่า ก็คนก็บ่หลาย เนื่องจากว่าเป็นวันบ่แม่นวันหยุดแด่เนาะ อันนั้นว่าข้าพเจ้าก็เลยมารีวิวให้เบิ่ง ให้ท่านผู้ชมเบิ่งนี่แหละ เพื่อว่าจะได้ เพื่อว่ารีวิวเบิ่งเนาะ เพื่อว่าจะให้เป็นอันนั้นนะ ถือว่าเบิ่งกิจกรรมของเด็กน้อยที่ว่าลิ้นต่างๆ เนาะ อันนี้ถือว่าเด็กน้อยมันต้องมีการเคลื่อนไหว ต้องการเน่งติง เขาแอคทิวิตี้ที่เขาเอิ้นภาษาอังกฤษเนาะ ลิ้นอยู่ตลอด ฉะนั้นจึงค่อยว่า ได้พาลูกพาหลานมาลิ้น เพราะว่าอายุยังน้อย แต่ว่ายังบ่ทันได้มาลิ้นอยู่ลุ่มนี้เทื่อ ลิ้นอยู่เทิงก่อน อยู่เทิงก็แม่นมีหลายกิจกรรมเนาะ มีหลายกิจกรรมสำหรับเด็กน้อยน้อยๆ อันนี้ผู้ใหญ่แล้ว เยาวชนแล้ว ต้อง 8-9 ปีขึ้นเมือหน่อยนะ ต้อง 8-9 ปีขึ้นเมือนี่นะ นี่ เบิ่งไป ไปนี่นะ นี่ ไป ไปนี่ ถือว่าเบิ่งเป็นกิจกรรมต่างๆ ขึ้นเมือนี่ แล้วก็มีบ่อนขายลิ้นนั่นนะ สำหรับเด็กน้อย สำหรับเด็กอายุ 14-15 ปี ลิ้นรถ ลิ้นแข่งรถแข่งหยังก็อยู่ชั้นลุ่มพุ้นเนาะ ก็แม่นอยู่ชั้นลุ่มพุ้นล่ะเนาะ เอาเบิ่งไปเบิ่งไปนี่ ท่านผู้ชมได้เบิ่งแล้วก็เบิ่งไปซี้แหละ นี่ เห็นบ่ เด็กน้อยเขาจะก็ลิ้นไป ติดตามภาษาเด็กน้อยนะ เพราะว่าเด็กน้อยมันต้องมี เขาเอิ้นรีแลกซ์ให้เด็กน้อยเนาะ รีแลกซ์ให้เด็กน้อยได้ลิ้น เอา เขาเจ้าก็สิพาย่างเลาะไปเด้อ พาย่างเลาะไป ไปเบิ่งพุ้นละ เบิ่งไป เบิ่งไป อันนี้แม่นชั้นลุ่มสุดเด้ มีบ่อนลิ้นสำหรับผู้ใหญ่ผู้น้อยเนาะ พาเบิ่งไป เบิ่งไป เบิ่งไป ท่านผู้ชมนี่นะ นี่ ในช่วงสถานการณ์โควิด-19 จึงค่อยว่าบ่ค่อยมีคนลิ้นเนาะท่านผู้ชมเนาะ ก็ย้อนว่าหนึ่งก็แม่นอันน่ะ นักท่องเที่ยวบ่ค่อยเดินทางมาเนาะ ก็เลยว่า เมื่อนักท่องเที่ยวบ่ค่อยเดินทางมา มันก็เฮ็ดให้คนหั่นบ่มี เห็นบ่ หลาย เพราะว่าส่วนหลายแม่นนักท่องเที่ยวล่ะท่านผู้ชม หรือมอเตอร์ซิตี้ก็มี เห็นบ่ เมื่อนักท่องเที่ยวบ่เดินทางมาเนาะ สิอาศัยแต่คนอยู่ทางพัทยานี่ก็บ่ปานใดแหล้วเนาะ เพราะฉะนั้นจึงค่อยว่าลานจอดรถจอดเลิกก็ถือว่าว่างหลวงหลายเนาะ นี่แหละ เนาะ บ่อนหลิ้น เฮาสิว่าเน้นเครื่องหลิ้นเด็กน้อยเป็นหลักเนาะ แต่ว่าก็มีบ่อนขายเสื้อผ้าขายหยังเนาะ หลวงหลายบ่ มีเสื้อขายเสื้อผ้าเสื้อหยังมาพาลงไปลุ่มพู้นแหละเด้อท่านผู้ชม ขายมือถอกมือถือติดฟอกติดฟิล์มก็มี เห็นบ่ หันจักคอมพิวเตอร์อิหยัง ชั้นลุ่มพู้นแหละ พาลงไป ลงไปเด้อท่านผู้ชมเด้อ เนี่ย เห็นบ่ ตึกคอมตึกหยังก็มีคือกันเนาะ พาลงไป นี่เห็นบ่ เด็กน้อยก็เริ่มมา ส่วนหลายก็เป็นพ่อแม่เนาะ พาลูกพาหลานหั้นละมาเนาะ มาหลิ้นมาชมไปซั่นล่ะท่านผู้ชม นี่เนาะ ลงไป อันนี้แม่นตึกแด่ บ่อนหลิ้นแด่ บ่อนขายเครื่องขายของแด่ เด้อท่านผู้ชมเด้อ เบิ่งไป เบิ่งไปนี่นะ นี่ อันนี้เอาลง นี่นะ นี่ เอา เบิ่งไป เบิ่งไป มาลงมาลุ่มพี้บัดนี้ ลุ่มพี้จะเป็นร้านอาหารกินดื่ม แบล็คแคนยอน KFC เนาะ KFC ต่างๆ นี่ อันนี้กาฟอกกาแฟ ให้บรรดาพ่อแม่ที่ว่าพาลูกพาหลานมาแล้วเนาะ ก็ต้องได้มา ต้องได้มารับประทานอาหารต่างๆ นี่ สมอนคิด นี่ เอ้า งานคิดต่างๆ แบล็คแคนยอน นี่ ว่านักท่องเที่ยวก็ทยอยทยอยกันมา ก็บ่หลายเนาะ บ่หลายก็มีแต่ทยอยกันมาเนาะ อันนี้ นี่เป็นห้าง หรือว่า เฉพาะเนาะ ที่ว่าเฉพาะให้เด็กน้อยแหละนี่นะ โดนัทกินหยังก็มีนี่เนาะ มานี่จะแม่น นี่เนาะ ผู้ใดอยากตะลูดลงมาจากชั้น 2 ลงมาชั้น 1 นี่ ปิดชั่วคราว เพราะว่ามันอันตรายเนาะ นี่ นี่ นี่สิพาไปเบิ่งบ่อนลิ้นผู้ใหญ่เนาะ ผู้ใหญ่พุ่นแหละ ผู้ใหญ่ ทางลง ผู้ใหญ่เนาะ ขายเสื้อผ้าเด็กน้อยต่างๆ ก็แม่นมาซื้อมาจับมาจ่ายใช้สอยได้เด้อนี่ ราคาก็บ่แพงเนาะมาซื้อเอานี่ เฉพาะของเด็กน้อยๆถ้าว่าใครต้องการส่วนหลายก็ขายเครื่อง ขายเสื้อผ้าของ เด็กเนาะเด็กน้อยต่างๆหั่นล่ะเด้อท่านผู้ชมเด้อ อันนั้นเลี้ยวไปข้างหน้าพุ่นแม่นด้านหน้าเนาะ ด้านหน้าจะเห็น อันนั้น เนาะการ์ตูน ท้าวเขียวหั่นแหละสีเขียวหั่นแหละแม่นการ์ตูน นิยมชมชอบ เนาะ การ์ตูนนิยมชมชอบสำหรับเด็กน้อย แม่นการ์ตูนนิยมชมชอบ ของเด็กน้อยเนาะ นี่อันนี้เป็นห้านขายไอศครีมกะหลอกกะแลม เนาะ อาหารญี่ปุ่นก็มีโตเกียว ก็มี นี่ด้านหน้านี่แม่นเท้าเขียว ยังบ่ซื้อข้าเจ้าก็บ่ทราบเด้อท่านผู้ชมเด้อ มันเรียกเครื่องลิ้นเด็กน้อย เด็กน้อยนี่นะ ด้านหน้านี่แหละ นี่ หุ่นยนต์ สีเขียว สีเขียวเพิ่นก็ขาย หมักนัดหมักโมเนาะ ราคาก็เบิ่งตามนี่ท่านผู้ชมนี่ นี่ หมักนัดแตงโมต่างๆราคาก็บ่แพง ก็มีสตาร์บัคเนาะโอ้สตาร์บัคเพิ่นปิด สตาร์บัคเพิ่นปิดท่านผู้ชม พาลงไปลุ่มห้านอาหาร ห้านกะแลมมีแล้วห้านไก่ เจสเตอร์ก็มีแล้วเนาะ ไก่เจสเตอร์ นี่ พาลงไปลุ่มพุ่นละเด้อท่านผู้ชมเด้อ นี่นะ ไปลุ่ม อันนี้ชั้นใต้ดินเด้อ KFC KFC เพิ่นบ่เปิดเด้อท่านผู้ชมเด้อ เปิดบ่ล่ะ เดี๋ยว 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 KFC เพิ่นอาจจะบ่เปิด ไปเบิ่งก่อน KFC เพิ่นเปิดบ่ โอ้ KFC เปิดอยู่เนาะ KFC ก็เปิดอยู่ KFC ก็เปิดขายอยู่เนาะ โอ้ ชั้นใต้ดินพี้ก็มีเนาะท่านผู้ชมเนาะ KFC มันก็เปิดขาย พาย่างเลาะไปนั่นแหละ อันนี้เครื่องเล่นอ่าวผู้ใหญ่เด้นี่นะ เครื่องเล่นเด็กน้อยอยู่ชั้น 7 ชั้น 6 พู้นแหละ อันนี้ของผู้ใหญ่อ่าวใหญ่เด้เนาะ ผู้ใหญ่ บริจาคเลือดเนาะ เครื่องเล่นผู้ใหญ่เนาะ มาเบิ่งไป ไปท่านผู้ชม นี่วันเดอร์แลนด์นี่แหละ เบิ่งไป เบิ่งไป บางหลายอย่างเพิ่นก็ปิดเนาะ เพราะว่าลูกค้าบ่ค่อยมา เนื่องจากนักท่องเที่ยวบ่หลายเนาะ เพิ่นก็อาศัยนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาจากต่างจังหวัดต่างแขวงเนาะ ต่างประเทศ ต่างประเทศนี่ยากยากเลยเนาะ อันนี้เครื่องเล่นผู้ใหญ่นี่นะ เนาะ ก็เปิดขายปี้อยู่ แต่ว่ามันหากบ่มีคนเนาะ บ่ค่อยมีคนมาเนาะ บ่ค่อยมีลูกค้า ก็เลยว่า นี่เห็นบ่ นี่ บ่อน นี่แหละ ที่ ໄປ ລົງໄປເດີທ່ານຜູ້ຊົມເດີ. ເອົາ ພຸ້ນ ນີ້ ເດັກນ້ອຍ ຜູ້ໃຫຍ່ ອັນນີ້ນະ ຜູ້ໃຫຍ່ສົມຄວນ ຕ້ອງປະມານ ຢ່າງຂີ້ຮ້າຍຕ້ອງ 10 ປີຂຶ້ນໄປເນາະ ຄ່ອຍຫຼິ້ນໄດ້ ເພາະມັນກະທົບແຮງເດ້ ມັນຈະກະທົບແຮງ ບໍ່ຄືໂຕຂອງຫຼິ້ນເດັກນ້ອຍເນາະ. ອັນນີ້ລົດຊິງລົດແຂ່ງເຫັນບໍ່? ລົດຊິງລົດແຂ່ງ. ອັນນີ້ອາດຈະແມ່ນຂອງເດັກນ້ອຍຫຼິ້ນໄດ້ເນາະ. ໂອ້ ບໍ່ໄດ້ ບໍ່ໄດ້. ອັນນີ້ຖືວ່າເປັນລົດຄ້າທຳມະດາເນາະ ຄ້າທຳມະດາ. ນີ້ ຄ້າທຳມະດາ. ນີ້
ໝົດເວລາ ໝົດເວລາ.
ຄ້າທຳມະດາ ຖືວ່າ ໝ່ອງນີ້ລະ ເດັກນ້ອຍໝ່ອງນີ້ແຫຼະ ເຫັນບໍ່? ອາຍຸແມັດ 30 ແມັດ 30 ແມັດ 20 ແມັດ 40 Big Kid Small Kid ເນາະ. ແມັດ 20 ລົງມາແມ່ນ Small Kid ແມັດ 20 ຂຶ້ນໄປແມ່ນ Big Kid ເດີ ແມັດ 40 ຂຶ້ນໄປແມ່ນ Junior ກັບ Adult ເນາະ ເນາະ. ນີ້ ເບິ່ງຕາມນີ້ ທ່ານຜູ້ຊົມ ນີ້ແຫຼະ ນີ້ ລົງໄປ ລົງໄປທ່ານຜູ້ຊົມ ຂໍອະນຸຍາດກ່ອນ ອູ້ ເອົາ ຍຸຕິເທົ່ານີ້ກ່ອນເນາະ.